ครับผมสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ขอพูดถึงฟุตบอลนะครับ อย่างที่พี่น้องนะครับ ได้รับรู้รับเห็นกันนะครับทุกคน นะครับฟุตบอลเมื่อคืนไทยศรีลังกานะครับที่ไทยชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วมันก็เกิดดราม่านะครับก็จะเห็นตามสื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรืออะไรต่างๆนะครับเราก็จะเห็นกันอยู่นะครับผมก็จะขอยกนะครับ เอ่อตัวอย่างนะครับก็คือเกรียนบุรีรัมย์สองนะครับที่เขา ลงไว้นะครับผมดีผมไปดูเฟซนะครับเล่นเฟซก็เลยไปเจอพอดี นะครับเขาบอกว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับแฟนบอลวิจารณ์ยับ สับเละโค้ชอิชิคุมทีมชาติไทยต่ำกว่ามาตรฐานเป็นไปได้อย่างไรนะครับ อันนี้นะครับ ที่ นะครับมันที่มันคาใจนะครับที่มันตะขิดตะขวงใจ ของคนไทยนะครับ เริ่มตั้งแต่ที่ตอนที่เกมยังไม่จบ นะครับจะรู้ว่า อึดอัดนะครับ อึดอัดเพราะว่าอะไร นะครับหนึ่ง ทีมชาติไทยนะครับมี อันดับที่สูงกว่าศรีลังกา นะครับทุกคนคาดหวังว่า ไทยจะต้องชนะ อย่างหลายลูก นะครับแม้แต่นะครับ เพจหลักหรือ ไลฟ์นะครับคนภาคบอลนะครับ ก็มีการพูดกันก่อนที่บอลจะเตะนะครับบอกว่า ไทยจะต้องชนะ สามศูนย์ นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า คนไทยส่วนใหญ่นะครับผมมีความเชื่อมั่นว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเชื่อมั่นว่าไทยเนี่ย ชนะแน่นอน และก็จะมี ประตูได้เสียนี่ที่มากนะครับ ถ้าเราลองย้อนนึกไปนะครับตอนที่บอลแข่งความรู้สึกของคนไทยเนี่ย มันจะเหมือนเหมือนกันคือมันอึดอัดตะขิดตะขวงใจลุ้นอยากจะให้ทีมไทย ได้ประตูมากๆแต่ ทีมไทยทำไม่ได้ นะครับคือไทยชนะเนี่ยก็คือสามแต้มอยู่แล้ว ชนะ ห้าศูนย์ สิบศูนย์ ก็คือสามแต้มเท่ากันกับ หนึ่งศูนย์ แต่ในเมื่อทุกคนเนี่ยครับมีความคาดหวังที่สูง นะครับ มีความคาดหวังที่สูงคือชนะสกอร์ที่มากแต่พอมันเป็นไม่ได้ตามเป้า นะครับมันก็เลยทำให้ กองเชียร์นี่หงุดหงิดนะครับ ทีนี้พอไทยชนะแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับก็เลย ว่านะครับมันก็เลยเกิดดราม่าว่า มาตรฐานไทยเนี่ยมันต่ำลงอิชิคุมทีมไม่ดี นะครับอันนี้ อันนี้คือกลุ่มหนึ่งที่มองแบบนี้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ก็จะมองอีกแบบหนึ่ง แต่ทีนี้นะครับว่า ถ้าเราดูรูปเกมการเล่นนะครับ ทีมไทยนะครับ จะเป็นคนไทยเนี่ย นะครับ มีลูกครึ่งแค่กี่คนครับ มิเกลสัน นะครับ เอ่อ โจนาธานดอเลาะไม่ไม่พูดถึงเพราะว่าดอเลาะเนี่ยเล่นอยู่อยู่ในไทยอยู่แล้ว นักเตะไทยนะครับ เอ่อ เป็นลูกครึ่ง เอ่อ แพทริกผมจะไม่ ไม่ ไม่แยกจากนักเตะไทยเพราะว่าแพทริกนี่เล่นอยู่ในไทยอยู่แล้ว นะครับ มันก็มีมิเกลสันที่เตะอยู่ลีกนอก โจนาธานนะครับเมื่อก่อนเล่นอยู่ ต่างประเทศแล้วค่อยกลับเข้ามาที่ไทย นะครับอันนี้คือ จะว่าเป็นนักเตะ ที่มาจากต่างชาติก็คือแค่สองคน แต่ทีนี้ครับกลับไปมองที่ศรีลังกา นะครับนักเตะเขาเนี่ยหลักๆเลยจะอยู่ในลีกยุโรปลีกใหญ่ๆเยอะ นะครับแล้วลีกของฮ่องกงมันก็มี จะว่าเป็นศรีลังกาแท้ๆเนี่ยมันมีน้อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นออกมามาจากลีกนอก นะครับ เขาโอนสัญชาติแล้วก็ ลูกครึ่งลูกอะไรพวกนี้ที่มาจากลีกนอก เห็นไหมครับว่าเทียบตัวนักเตะนะครับเทียบตัวนักเตะนี่ ถ้าเกิดจะว่าไปนะตัวนักเตะของศรีศรีลังกานี่นะครับ จะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะฮะ เรียกว่า ดีกรีหรือเกียรติ นะครับที่เล่นอยู่ลีกที่เหนือกว่าที่ทีมไทยอีกนะ นะครับ ดูรูปแบบการเล่นนะครับ ศรีลังกาต่อให้ ฟีฟ่า ranking นะครับมันต่ำกว่าไทยนะแต่ถ้าดูตัวผู้เล่นปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ได้ด้อยกว่าไทย นะครับเป็นนักเตะนะครับอยู่ในลีกยุโรปนะครับเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าดูรูปเกม จะเห็นว่าทีมไทยนี่รูปเกมไทยเหนือกว่า ถ้าคนที่ดูบอล นะครับไม่ได้ตั้งธงเอาอคติ ว่าไทยจะต้องชนะมากๆชนะชนะมากๆชนะมากๆถ้าดูบอลแค่นี้นะครับ ถ้าดูบอลแค่นี้แล้วตั้งความรู้สึกแค่นี้ พอไทยไม่ได้ชนะเยอะมันก็จะมีความหงุดหงิดอย่างนี้ก็แสดงว่าดูบอลไม่ได้ดูที่เกม ดูบอลนี่เอาความรู้สึกดู นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคนดูบอลเนี่ยนะครับ ดูแบบใจเย็น ดูมองแบบเป็นกลาง ดูการเล่นจะเห็นว่าทีมไทยนี่ มีรูปแบบนะครับการเข้าทำประตูนี่ ดีกว่า ศรีลังกา ซึ่งนักเตะศรีลังกาจะเล่นอยู่ในลีกใหญ่ๆเป็นส่วนมาก ลีกไทยจะลีกนะครับจะว่าเป็นลีกต่ำกว่าลีกพวกนั้นก็ไม่ผิด แต่นักเตะไทยสามารถนะครับอิชิอิคุมทีมเนี่ย นะครับมีรูปแบบที่เหนือกว่า แล้วโอกาสทำประตูของไทยนี่เยอะแยะมากมายพูดง่ายๆว่านะครับ ยิงจนเท้าแตก ยิงจน ไอ้ตุ่มสตาร์ทนี่หลุด ยิงจนประตูนี่กิว นะครับไม่รู้จะยิงยังไงยิงแบบ ที่นักเตะไทยนี่แบบไม่รู้จะยิงยังไง เหมือนกับแบบว่า มีคลังให้เลยอ่ะคือยิงยิงยิงแต่นักเตะไทยทำไม่ได้เอง ถ้านะครับ ไม่ใช่ว่าพอ พอทีมไทยนะครับชนะแค่หนึ่งศูนย์ก็ไปโทษโค้ชมันไม่ใช่ มันต้องโทษตัวที่นักเตะ นะครับอย่างประตูที่ สุภโชคนะยิงชนเสาอันนี้นะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะว่าในความรู้สึกผม ผมไม่ได้ ไปโทษตัวนักเตะ คือมันชนเสานะครับ แต่ประเภทที่แบบว่าจ่อๆแล้วยิงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กยิงออกยิงอะไรอ่ะอันเนี้ยนักเตะไทยเรานะครับควรจะมีการนะครับ ประเภทพวกอยู่ กองหน้าแนวหน้าเนี่ยควรจะไปซักซ้อมแทคติกแรงต่างนะครับซ้อมยิงซ้อมอะไรให้มันดีกว่านี้ อย่างจังหวะที่ที ธีรศักดิ์เผยพิมายลงมาจังหวะแรกที่ที่ ที่นะครับสัมผัสบอลเนี่ยยิงเลยแต่สังเกตไหมว่าการยิงนะครับก็จะยิงแบบยิงแปรแบบเบาๆ นักเตะไทยหลายๆคนส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้ คือจะยิงแบบเหมือนกับแบบโชว์เทพโชว์เหนืออะไรประมาณนั้นยิงเบาๆยิงเท่ถ้าเกิดเข้าแบบแบบเหมือนบอกว่าโอ้ยกูนี่โคตรเทพอะไรอย่างนี้ นะครับ นักเตะไทยส่วนใหญ่ จะเป็นในลักษณะอย่างนั้น นะครับ รูปแบบการเล่นนะครับ ถ้ามาตรฐานของอิชิอิมาตรฐานการเล่นของนักฟุตบอลไทยมันต่ำโอกาสยิงประตูนี่มันจะน้อยมาก แต่นี่มันเยอะไม่รู้จะเยอะยังไงนะครับยิงจนแบบ นะครับไม่รู้ว่าไอ้ คนไอ้คนที่ยิงน่ะกระดูกเท้าร้าวหรือเปล่าเพราะว่าอะไรก็ยิงกันเยอะนะครับ แต่ทำไม่ได้เองมันไม่ได้อยู่ที่โค้ช นะครับ นี่ในมุมมองของผมนะครับ โอเคการดูบอลดูอะไรต่างๆเนี่ยคนเรามันจะ คิดไม่เหมือนกันนะครับแต่ในมุมมองของผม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 มองแบบนี้นะครับ ก็คือผมก็ยังอยากสนับสนุนให้อิชิ หรือมาดามแป้งหรือสมาคมฟุตบอลนะครับ ก็ยังคงให้สนับสนุนอิชิต่อไป นะครับ ผมสรุปให้นะครับว่า ไม่ไม่ใช่อิชิแต่เป็นตัวนักเตะไทยเราเอง ที่มีโอกาสทำประตูจอจอคุณก็ทำไม่ได้แต่จะไปโยนบาปโยนผิดให้อิชิมันไม่ถูกต้อง อิชิเขาได้ลงลงด้วยไหม นะครับ ได้เอาขาอิชิไปผูกไว้กับขานักเตะไทยไหมไม่มี ลงในสนามมันขึ้นกับตัวนักเตะแล้วถ้า เขาทำประตูไม่ได้ รูปเกมเป็นรองศรีลังกา ศรีลังกานี่ บีบไทยอยู่ฝ่ายเดียวอันนี้ อันนี้คือโค้ชนี่ ผิดเต็มๆถือว่าการวางแผนรูปแบบการเล่นเนี่ยของโค้ชไม่ได้เรื่อง บ่อยให้ทีมที่แรงกิ้งต่ำกว่านี่มาบีบมาไล่ ไทยนี่ให้อยู่หมัด ไม่สามารถนะครับแทบที่จะไม่มีโอกาสได้ไปยิงประตูอันนี้คือความผิดของโค้ช คือแท็กติกไม่ดีอะไรไม่ดีแต่นี่ อิชินะครับ วางแผนการเล่นให้นักเตะไทยเนี่ย เข้าไปอยู่หน้าประตูมีโอกาสยิงไม่รู้จะยิงยังไงแต่ยิงไม่ได้เองผมนั่งดูผมก็ยังอึดอัด ผมก็ยังอะไรวะอะไรวะอยู่นะครับ มันน่าจะได้แต่ก็ไม่ได้ แพทริกเนี่ยนะควรจะได้สองสองประตูเป็นอย่างต่ำ นะครับ หลังจากที่ได้ประตูแรกนะนะครับและแพทริกเนี่ยที่ยิงอ่ะก็ยิงออก บางทั้งที่ว่า เหลือแค่ผู้ผู้รักษาประตู แต่ก็แพทริกก็ยิงออก นะครับ นี่คืออะไรนี่คือความผิดของนักเตะไม่ใช่ความผิดของโค้ช หลายๆคนหลายๆครั้งเราจะเห็นว่ามันมันผิดที่ตัวนักเตะจะต้องมีการซักซ้อม นักเตะไทยเนี่ยนะครับ ว่าจะใช้โอกาสยังไงให้มันน้อย ในการทุกครั้งที่มีมีโอกาสทำประตู พยายามยิงว่าให้มันเกิดประตูได้มากที่สุดถ้ามันไม่เข้าให้มันตรงกรอบก็ยังดี แต่นี่อะไรยิงออกยิงอะไรอย่างนี้มันเยอะ นะครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขอแค่นี้คิดเห็นยังไงแสดงความความความคิดเห็นกันดูนะครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ